สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำชาเขียวสูตรเข้มข้นอร่อยหอมมันนัวสูตร 5 ลิตรนะคะ วันนี้จิ๊บจะทำไปแจกที่โรงทานค่ะ จิ๊บบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ไม่ใช่สูตรพร้อมดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นจิ๊บก็เลยจะทำหวานกว่าสูตรพร้อมดื่มนิดนึงค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ จิ๊บก็จะตวงวัตถุดิบทุกอย่างไว้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการลืมใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มน้ำร้อน 5 ลิตรนะคะ ต้มให้น้ำเดือดพล่านเลยค่ะ เสร็จแล้วยกลงมานะคะ จิ๊บก็จะผสมลงไปในหม้อเลยนะคะ จิ๊บใส่ผงใบชาเขียว 250 กรัม ผงใบชาเขียวจิ๊บมีสูตรผสมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ต่อไปนะคะ กดใบชาเขียวให้จมลงไปในน้ำร้อนนะคะ แล้วจิ๊บจะคนวน3 รอบนะคะ แล้วก็วนกลับ 1 รอบนะคะ จิ๊บจะไม่คนนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวใบชาจะเฝื่อนค่ะ หลังจากนั้นพักชาไว้ 5-10 นาทีนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าชอบเข้มมากเข้มน้อย ถ้าชอบเข้มมากๆก็ 10 นาทีเลยค่ะ จิ๊บพักไว้ 8 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากรองเอาใบชาเขียวนะคะ จิ๊บจะใช้ถุงกรองชาแบบนี้ค่ะ กรองถุงอาจจะดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าจิ๊บกรองทั้งชาทั้งกาแฟเลยนะคะ แต่จิ๊บก็ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่หนีบบีบออกให้หมดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะใส่เกลือเพื่อตัดความเฝื่อนของชานะคะ 1-2 ช้อนชาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ครีมเทียม 300 กรัมนะคะ จิ๊บใช้เป็น Coffee Dreamer นะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ต่อไปจิ๊บจะใส่น้ำตาล 1 กิโลกรัมเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มลดความหวานได้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรค่อนข้างหวานแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถลดลงได้นะคะ แล้วใส่นมข้นหวาน 1,000 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืด 2 กระป๋องนะคะ หรือประมาณ 770 ml นะคะ จิ๊บใส่ลงไปกระป๋องแรกนี่คือจะล้นแล้วค่ะ ก็คือจิ๊บขอเปลี่ยนภาชนะนิดนึงค่ะ เอามาใส่หม้อแทนนะคะ แล้วจิ๊บก็ใส่นมข้นหวานกระป๋องที่ 2 ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้รับรองนะคะ อร่อยหอมมันนัวมากๆเลยนะคะ เข้มข้นแล้วก็ได้กลิ่นหอมชาเขียวมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ